สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้มาพ้อกับแม่ชบาอีกแล้วในช่องแม่ชบาพาแซ่บ มื้อนี้แม่ชบาพามากินตำหำบักมี่ ตำหำบักมี่ ใส่บักทัน แล้วก็บักเขือเหลือง อันนี้อิหยังนี่ รู้บ่ อันนี้บักม่วงป่าพี่น้อง บักม่วงป่าเด้นี่ เบิ่งบักม่วงป่า หนังยาง หนังยางล้างใจ มีไผเคยได้ยินบ่ หนังยางล้างใจ คันบ่เคยได้ยินจะสิมาเว้าสู่ฟังเด้อ 21 มื้อคันชีวิตดีขึ้น จะสิเว้าสู่ฟังว่ามันคืออะไรเด้อ สิได้เป็นประโยชน์สำหรับคนอื่น ถ้าเชื่อมันเป็นประโยชน์อีหลีว่า มาเลย มากินแม่ชบา เบิ่งหน้า เอาลอก บ่ทันได้เซาลอกอยู่ บักม่วงป่า อันนี้นี่บักม่วงป่า นี่คุยเขาจั่งซี้ ส้มซั่นแล้วล่ะ บักม่วงป่านี่ต้องเฮ็ดปลาแดกเด้อ ปลาแดกต่อน ปลาแดกต่อนแล้วก็หอมหัวใหญ่เป็นหัวเป็นหัว บักพริกหน่วย เข้ากัน เอานี่อีกคำหนึ่ง ได้บ่คะ ไปก่อน ไผบ่เคยกินบักม่วงป่าพลาดเด้อ มันสิมีกลิ่น กลิ่นบ่คือบักม่วงอย่างอื่น มันสิมีกลิ่นแล้วก็รสเฉพาะโต มันหัวตะมี ไปซื้อเอามาจากตลาด เบิดนี่ 20 บาท หาเบิ่ง เห็นบ่ ใส่ลงไปแล้ว 20 บาท ป้าไปขายของตลาดเลยซื้อมาให้ โอ้ย เมื่อย มือสั่น เมื่อยหยัง เมื่อยตำหำบักมี่ เทื่อสิตำแหลกเด้อ จนว่าแขนลอย โอ้ย มือสั่น เมื่อย <laughs> มือสั่นปานคนติดยา ม่วงป่า ครับ ถ้าบ่าวน้อยบ่มา ถ้าบ่าวน้อยพากบกกับยาย อันนี้กำลังสิเฮ็ดบ้านนะเนี่ย บ้านน้อง มันสูงแล้วมันโล่ง มื้อนี้เป็นอากาศเป็นร้อนๆ แหม ก็เลยมานั่งอยู่นี่ นั่งอยู่ข้างใน ครับ มันกับบักม่วงป่าเข้ากันไหม หัวแต่เคยกินเทื่อแรกน่ะ ปกติก็เฮ็ดแต่น้ำจิ้ม ก็เลยคิดว่ามันต้องแซ่บ ก็เลยลองกินเบิ่ง แซ่บอีหลี ครับ มาสวัสดีค่ะก่อน เร็ว
สวัสดีค่ะ
เอ้า ก็มาเข้ากล้องทางพี้ได้ไหมล่ะ เอา สวัสดีค่ะเร็ว
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิง เด็กหญิงหยัง
เด็กหญิงฮอนตะ
เด็กหญิงนานามิฮอนตะ
บ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบาย สำหรับลูก
บ๊ายบาย
แม่บักม่วงแม่
จัง
บ่เล่นลูก ไปเอาบกมาแม่กินนะไป ขอบกนะจ้า บกนำยายมาไป ขอบักบกนะจ้า ไปแม่บอกไปเอาบกด้วยแม่ บักบกมาให้แม่กินนะไป บักบกเด้อจ้า งามมั้ย มาครับ ครับ อยากให้ได้กินนำ มันมีไปบ้านอื่นน่ะ เกิดไป ตอนปีว่างานเนี่ยเนาะ อยู่ญี่ปุ่นเนี่ย อยากคักบักม่วงป่า ปีนี้ก็เลยได้กินสมใจอยาก ขม ลมพัด บักม่วงป่ากับตำนี่เข้ากันได้ดีแม่ เอ้า มาชิมบ้างมา นี่ตาคือมันเลยตาเหี่ยวอ่ะ หน้าแห้ง ตีนกา 3,000 เส้นอะ แบบยังนึง แซ่บ ปกติแล้วตำบักมี่นี่มันสิฝาดเด้ แต่ว่าอันเนี้ยมันบ่ฝาด บ่มีความฝาดเลย เพราะว่าเฮาใส่บักทันลงไป บักทันบักเขือคืน มันสิไปตัดฝาด มันก็เลยเป็นว่าตำหำบักมี่แล้วแซ่บ บ่มีความฝาด บักถั่วแงกำลังออก เดี๋ยวมื้อหน้าสิตำข่ากินกับบักถั่วแง จ้ะ งามอะ ไปละ กินแล้วบ่ได้ สิบ่มีห้องน้ำเข้า พอแล้ว แซ่บ ถ้าอื่นบ่ พอแล้วจ้ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมจ้ะ อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้นำนะจ้ะ คลิปนี้ไปแล้วจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ สวัสดีค่ะ อยากเว้านำ ฮะ จ้า บ๊ายบาย